ดูบริเวณด้านหน้ารูปเหมือน หลวงปู่โตองค์ใหญ่นะครับ ในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับ ซึ่งเป็นวันก่อนวันลอยกระทง ในช่วงเวลาห้าโมงกว่าๆ ก็จะมีเรือข้ามฟากนะครับ ไปท่าช้างนะครับ